หน้าใสใส
ผมใช้
ไม่มีสิวไฝไรฝ้า
ล้างหน้าก็พอกเซรั่มครับ
เนี่ยเขาใช้เซรั่มล้างหน้าแล้วก็เซรั่มหน้า อ่อนโยน
เซรั่มแล้วก็ทาครีม ของ TP ผมนี่แหละ
เขาผลิต เครื่องสำอางขายตัวเอง
มันเป็นสารสกัดจาก โอ้หลายอย่างจะบอกให้ว่าหลายอย่าง
โอ้หลายอย่าง
ครับมันต้องดูในข้างขวดมัน
ผลิตอยู่ที่
ผลิตที่เมืองไทยแล้วนี่แหละครับ
อ๋อในประเทศในประเทศ
แต่เป็นโรงงานที่อยู่ที่ชลบุรี
โอ้อย่างนี้ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงชลบุรี
ของหมอ ของคุณหมอครับ
อ๋อ
คุณหมอเขานำมาวัตถุดิบต่างๆนำมาจากต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ครับนำเข้าแล้วก็มาผลิต
แล้วก็มาผลิตไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับยา ไม่ได้เป็นตัวยา
มี คนดังตรวจสอบแล้ว
อ๋อ
เขาไปตรวจสอบสารต่างๆหมดแล้วผ่านหมด
เยี่ยมค่ะ ได้ค่ะ
ครับเขาตรวจสอบไม่ทั้งต่างประเทศนะ
ดีเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยเผื่อหารายได้พิเศษได้
ครับ ครับ
เป็นตัวแทน นะ
ดูผ่านช่อง YouTube ก็ได้ครับช่องป้าแตนช่องมนโอม
อ๋อ
ช่องทางการติดต่อ
อ๋อได้
ครับผมจะแจ้งไปในช่อง YouTube ช่องแดงอะครับ
อ๋อได้
ส่วนช่อง TikTok น่าจะเป็นป้าแตนไลฟ์แต่ผมไม่แน่ใจป้าแตนตั้งชื่อช่องว่าอะไร
อ๋อแต่ว่าถ้าเราไป
ครับ
search ดูก็น่าจะเจอป่ะ
ครับผม
อ๋อได้
ป้าแตนก็จะบอกรายละเอียดในไลฟ์ TikTok
กลับแล้วค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมครับ
โชคดีมากๆได้เจอตัวจริง
โชคดีเช่นกันครับ
ดอกม่วง ดอกอะไรนะดูเลย ดอกอะไรนะ ไม่ได้ดอกอะไรดี อันต้นข้างหน้าเขาเรียกต้นอะไรคะลุง
ตรงไหนครับ
เนี่ยดอกม่วงชมพูเนี่ย
ดอกม่วงชมพู
มันเหมือนต้นผักเสี้ยนเลยอ่ะ
อันนั้นเป็น ผักเสี้ยนฝรั่งครับ
ตาฉันไม่พลาดอ้อย
ใช่ผักเสี้ยนฝรั่งครับ
ต้นมันคือเหมือนผักเสี้ยนที่เอามาดองกินอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ดอกไม่ได้ครับอันนี้เป็นดอกไม้
ไม่ได้
โชว์
ไม่ถ่ายไหมล่ะ อ้อยต้องไปยืนข้างหน้า ไม่ต้องเอากล้องหน้าเรากล้องเนี้ยกล้องหน้าถึง อ่ะเอาพ่อไปยืน
สวัสดีค่ะ มา
ถ้าปลูกหนาๆมันจะสวยครับอันนี้มัน
มีดอกไม้อยู่
เราลื้อออกเฉย
มันยังห่างอยู่
ฮะ
มันยังห่างอยู่เดี๋ยวมันโตมันก็จอดกัน
มันโตมันจะถี่แล้วก็เราไม่ได้ปลูกแบบว่าอันนั้นมันเป็นเม็ดที่มันร่วงครับ
เดี๋ยวไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ในกระเป๋านี่เด้อลุงกุญแจ
กล้องหน้ามันจะใหญ่ด้วยป่ะวะ
ก็จะไปแล้วบอก
ยังเขาก็ถอนหญ้าอยู่นี่แหละเผื่อว่าลุงกลับดึกเด้
กล้องหน้ามันคือตัวหนังสือ
เผื่อค่อยไปก่อนเด้
มันเหมือนตัวหนังสือ
เฮ้ย อ๋อ
เออเข้าไปยืน เข้ามาในนั้นหน่อยเลยลูกนะเออ นะ ทำหมด ห้า สี่ สอง สวยไหม ไอ้นั่นมันจะตัดแบบนี้มันยาก โอ้ โอ้พี่น้องสวย หนึ่ง ไปกลับบ้าน ไปทางไปถึง
เดินทางปลอดภัยครับ
สวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เยี่ยมใหม่นะครับ
เดี๋ยวขากลับก็ต้องออกมาช่องนี้อยู่ดีแหละค่ะ
ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่มีอะไรมาฝากลุงพลเลย
ไม่เป็นไรครับแค่ยิ้ม ให้ก็โอเคแล้วครับ